เบซิกตัสพร้อมขายจิ้งจอกสนดึงออกเลดแชมเบอร์เลนลุยแชมเปี้ยนชิพ สุนัขจิ้งจอกเลสเตอร์ซิตี้กำลังให้ความสนใจจะดึงอเล็กซ์ออกเลดแชมเบอร์เลนไปร่วมทีมหลังจากที่โอเล่กุนนาโซชายืนยันแล้วว่าเบซิกตัสพร้อมขายเขาในช่วงซัมเมอร์นี้ อดีตมิดฟิลด์ของอาร์เซนอลและลิเวอร์พูลรายนี้เพิ่งจบฤดูกาลที่ สอง กับเบซิกตัสและดูเหมือนว่าเขาอาจจะกำลังเดินทางออกจากอิสตันบูลในไม่ช้าแชมเบอร์เลนย้ายมาอยู่กับเบซิกตัสในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสาม ในรูปแบบฟรีเอเจนต์หลังจากที่หมดสัญญากับลิเวอร์พูลซึ่งช่วงเวลาของเขากับทีมในตุรกีถือว่าขึ้นขึ้นลงลงเพราะตลอด สอง ซีซั่นของเขาต้องเล่นภายใต้กุนซือถึง เก้า คน โดยที่จริงแล้วเคยมีข่าวว่าเขาจะถูกปล่อยตัวตั้งแต่ปีก่อน เพราะโดนโจวานนี่ฟานบรองฮอสดรอปยาว แต่สุดท้ายก็อยู่รอดพ้นยุคนั้นมาได้ และกลับมาได้โอกาสลงสนามอีกครั้ง ในยุคของโซชาเข้ามารับงาน โดยแข้งวัย สามสิบเอ็ด ปีลงเล่นไป ยี่สิบ เกมในทุกรายการ แต่ไม่มีชื่อในทีมชุดลุยศึกยูโรปาลีก อย่างไรก็ตามเขากลับมาฟอร์มดีขึ้น ภายใต้การคุมทีมของโซชา แม้ฟอร์มจะดีขึ้นแต่ปัญหาส่วนใหญ่คือค่าเหนื่อยของเขา ซึ่งตกอยู่ที่ปีละ สองจุดสอง ล้านปอนด์ทำให้เบซิกตัสอยากปล่อยเขาเพื่อลดภาระทางด้านการเงิน